สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปานจะพามากำจัดหอยทากหอยเวียนนะคะ ที่เขามา ขึ้นกระถางของเรานะคะ วันนี้แม่ปานจะพามาทำนะคะ เขาขึ้นกระถางต้นไม้ของเราเขามากัดกินใบนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ หอยทากหอยเวียนนะคะ มดแมลงต่างๆค่ะเดี๋ยวแม่ปานจะพามากำจัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราต้องรักษาบอนสีเราไว้นะคะต้นใบบอนสีของเราจะแหว่งนะคะ เราต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ กำลังสวยๆนะคะ อย่าให้เข้ามาใกล้กระถางของเราค่ะ สีกำลังสดใสเลยค่ะ กระดูกกลางเส้นเขาก็สวยค่ะ เห็นไหมคะ สีสดใสด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ทำแบบไหนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะที่แม่ปานเตรียมมานะคะ ก็มีสามอย่างนี้นะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวมีมากมีน้อยเราใช้ได้หมดนะคะ ประมาณสองลิตรนะคะ ที่แม่ปานใช้อยู่นี่ค่ะ แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่นี่เขาก็มีแคลเซียมสูงนะคะ กันไล่หนอนไล่แมลงไล่มดไล่หอยทากหอยเวียนได้นะคะ เปลือกไข่ค่ะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะลำต้นบำรุงลำต้นให้เขาแข็งแรงด้วยนะคะและอีกอย่างแม่ปานก็จะใช้นี่ค่ะไล่มดด้วยนะคะ มดขึ้นกระถางของเราค่ะ น้ำยาล้างจานสารจับใบนะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะมา บดเปลือกไข่นะคะ เรามีเครื่องบดแล้วก็บดได้นะคะ แต่แม่ปานจะใช้ถุงบดบดเอานะคะ มีโคกตำเราก็ตำได้ค่ะ แต่วันนี้แม่ปานใช้ถุงนะคะ แม่ปานก็จะเอาถุงทำแบบนี้เลยค่ะ ไข่ก็ประมาณสิบฟองค่ะ ที่ใช้นะคะ แล้วก็ใช้มือบดๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ขยำขยำ ขยำให้เขาละเอียดเลยค่ะ เราไม่ต้องตำก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปโรยกับต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ ก็จะได้ขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เปลือกไข่เขาก็จะมีความคมของเขานะคะ หอยทากหอยเวียนก็ไม่กล้า ขึ้นมากระถางของเรานะคะ นี่ค่ะ ขนาดเราขยำขยำขยี้ขยี้เรายังเจ็บมือเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วหอยทากจะทนได้หรือเปล่า นี่ค่ะ แม่ปางก็จะเทใส่ถ้วยเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ หอยเวียนเขาก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้นะคะ เพราะว่าเปลือกไข่เขามีความคมค่ะ แล้วเราก็ไปใส่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ปางก็จะ ใช้ น้ำยาล้างจานสารจับใบค่ะ ซาวข้าวไปเลยนะคะ น้ำซาวข้าวนี้ก็บำรุงบำรุงต้นให้เขาแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ลำต้นใหญ่นะคะ มีมีวิตามินบีมีธาตุเหล็กด้วยนะคะ ปางก็จะมา ใส่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนเลยนะคะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเลย เทลงเลย แล้วเราก็คนนะคะ ทำให้ลำต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ กิ่งก้านใหญ่ค่ะ และแม่ปางก็จะใส่ป๊อกกี้เลยค่ะ แล้วเราไปฉีดพ่นทางใบเขาด้วยนะคะ ไม่ให้มดแมลงมาขึ้น ต้นบอนสีของเรานะคะ แล้วเราก็ไปรดเลยค่ะ ค่ะแม่ปางก็จะรดเลยนะคะ บำรุงลำต้นเข้าไปด้วยนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะ กระถางละแก้วค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำก็ลดเลยค่ะ ไล่มดแมลงค่ะ ทับทิมเม็ดเล็กเราก็ลดเลยค่ะ กระถางละแก้วนะคะ กิ่งก้านเขาจะได้ใหญ่นะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ สีสวยสดด้วยนะคะ น้ำซาวข้าวก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ อีเหนาก็ลดเลย ค่ะแล้วเราก็มาโรยเลยนะคะแม่ปานจะใช้มือเลยนะคะ ใช้มือเลยโรยเลยนะคะโรยรอบๆกระถางเลยค่ะ กันมดหอยทากแมลงมาขึ้นนะคะขึ้นกระถางของเราค่ะ โรยรอบๆเลยค่ะ นี่ค่ะจะได้แบบนี้นะคะ แตกหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ สมาชิกใหม่ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์เราก็โรยเลยค่ะ โรยรอบๆเลยนะคะ โรยรอบๆเลยค่ะ แล้วเราก็ฉีดพ่นเลยนะคะ พ่นเลย อีเหนาเราก็พ่นได้ค่ะ ฉีดตรงโคนเขาด้วยนะคะเห็นไหมคะ ตรงโคนต้นเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงโคนต้นเขาเลย พ่นเลย คนตรงโคนต้นเขาด้วยนะคะ พ่นเลยมด มดเขาชอบขึ้นมาตรงโคนต้นเขานะคะ เราก็พ่นเลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์เราก็พ่นได้ค่ะ ตัวนี้ออมเพชรนะคะ ได้มาใหม่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่คะเพื่อนๆ เส้นกลางเขาเป็นสีขาวนะคะ ใบเขาจะเรียวแหลมค่ะ สวยมากเลยค่ะ เราก็ฉีดพ่นกันแมลงเลยนะคะ พ่นเลย พ่นกันแมลงกันมด กันหอยทากหอยเวียนเลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงคะเพื่อนๆ ทำสูตรนี้ได้เลยนะคะ ไล่หอยทากหอยเวียนนะคะ บำรุงลำต้นด้วยนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ ทำให้กิ่งก้านเขาใหญ่นะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ เปลือกไข่แล้วก็ไล่หอยทากหอยเวียนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็โรยๆตามโคนต้นบอนสีของเรานะคะ ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ